ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน OFFICIAL เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น
มาสั่นมาสิเกือบตายมาบักไก่หนึ่งโอ้ย
โอ้
ไอ้มันหลุด
หนึ่งศูนย์สี่
มาข้างหน้านี่ก็ได้
หนึ่งศูนย์สี่
ทำยังก่อนนะทำเลขหนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
ใช่นะ
วางลงยาย วางลงยาย ยายวางลงยาย ไม่ฟังกันเลย
อยู่มาจะพูด
โอ้ยมันหนา เนี่ยยายหัวจุ่มจะละยายเพิ่นบ่เห็นหัวมัน
พูดนะพูดนะพูดนะ
อ่ะผู้ใดล่ะเขียนเลข
ก็เป็นตะเมิงแต่บาน
สร้างเขียนเลข
เอออยู่มาไหมอยู่มาไหม
หลานเตียน
อยู่มาจะพูดนะ
โอ้ยยายเพิ่นอยู่มือแล้ว
เอออยู่อย่างนั้นละ เอาหามาน้ำเอาหนึ่งสองสามเออเออ เราอยู่ว่าจะตั้มหอด
เมื่อย จับไว้ก่อนเด้อยายเดี๋ยวข่อยตีอันนี้มันออกก่อน เอาลงมาหนึ่ง อย่าโซนนะคอยจะเดือง
มักบ่ลูก มักบ่ ฮะ มักบ่แบบนี้ นี่คือคำ
อันนี้
อยากหัวเดี๋ยวก่อน
ลูกลูก
อย่าทันเท้า
ลูกมันจะได้ง่ายขึ้นเร็วๆลูก
อย่า
อ๋อข่อยใหญ่แล้วข่อยใหญ่แล้ว
บอเสีย
ชี้ก็ได้เลย
บอเสีย
อ่า
อ่า
โอ้ยใหญ่แล้ว
ชี้ก็ได้เลย
ป้ายังมาบอเสียมานี่
นี่แล้วขึ้น
ใหญ่แล้ว
นี่นี่นี่
ลูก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 
นี่แล้ว
ผู้ใดผู้ใดอยากได้ของไงให้มันลูกคุยครับ
ขึ้นขี้แบบนี้ก็ได้เด้อ
เอาไว้ให้หนาเวทีเลยบ่ เอาไว้ให้หนาเวทีเลยบ่
เอาไว้ให้อยู่แต่ว่าบ่ให้เอาเมื่อเด้ออย่าลากเด้อ
อย่าลัก อันไหนคือจ้องมองเลยเป็นว่านางเบิ่งหมอลำ
ของแท้ครับพี่น้องครับ
บ่เอาใหม่พี่น้องเบิ่งน่ะนะเพราะว่าจะเก็บไว้จะเล่นปีใหม่เองนะ
โอ้มักบ่ล่ะลูกสาว
ข่อยจะอวยในกระรถ
มักบ่ลูกสาว
ลาคอซ่าเมสลาลาคอซ่าลาเสียไปใบบัตร
เออ
เนาะ
ถามได้ครับ
ป้าป้าป้า
ขาจังมันหลุด
เดี๋ยวเบิ้งดูของป้าหน่อย โอ้อลังการ
พ่อมาล่าง
ชอบไหม
หนังขาตั้งมันหลุด
ชอบไหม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 
ยังว่าเขายองกันจะมุนมือใครจะ
เอา
เขายองมือมือ
เดี๋ยว
โอ้จะบ้าตาย
ข่อยแปลกใจอยู่บางนึงอันนี้ใหญ่ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยแล้ว
เอ้ยมันถกมันขึ้นหัว มันขึ้นหัว
ครับเล่าละ
มันมาเสมอเสมอกันนะเนี่ย
บ่มันขึ้นหัว
มันเป็นหัว
โอ้มันมาเสมอเสมอกัน
สองหน่วยนี่มันหน่อยมันเป็นหัวแล้ววะ
โอ้ย
เหนื่อยเพื่อน แม่แล้วไปใส่เลือด
นี่กับตลกเขาเอาขึ้นเวทีมือแรกนั่นคือหัวครับ
โอ้ยแม่สดสดกับสิหามจังไหนล่ะบัก
ป้าจองหน้าเวทีเลยบ่ครับนี่
จ้องตัวคอยจะเอาลูกเขยอยู่นี่
ฮะ
คอยจะเอาลูกเขยอยู่นี่
ลูกเขยคนใดล่ะแม่
นะเดี๋ยวให้แม่เบิ่งก่อน
ถามว่าแม่จะเอาบักเอาบักเถิกหรือจะเอาอันบักบ่เถิก
เอาบักเถิกกันนะบักบ่เถิกกันบ่มีแฮงนั่นนั่นจังซั่นน่ะด้วยมีแฮง
ว้า
อุ้ยแม่ไปโอ้ดังเด้อเด้อดังเด้ออยู่แม่กำลังมา มาแต่ฐานบักไฟลูกเอ้ย
เอ๊ะ แม่ว่ามาหาลูกเขยสั่น แม่
ข่อยมาบ่ได้
อันไอ้มาหา แม่ว่าแม่มาหาแม่มาหาลูกเขยสั่น
นี่เด้อลูกเคย
มาหาลูกเขยนี่นี่ลูกสาวข่อยนี่
ไหน
ให้ลูกเคยนี่บ่ครับ
เขาหลงผู้นี่ตัวผู้ไหนวะ
บ้านมาหาเธอไปบ้านเลยเธอจะเอาไปบ้านหรือบ่
โอ้ยแม่พันเอิญลูกเคยเลยไหมครับ
ลูกเขยเด้ เออใครแน่จะพูดว่าแต่ลูกเขยได้แล้วเนาะ โอ้ยแต่ลูกเขยไหมบ่ยายออดยายออดเออ
เพิ่นผูกเป็นลูกเคยแล้วแม่นี่
หยังก็ โอ้เป็นลูกเขย
เคยแล้ว
นี่นี่ถูกมาตรฐานโอ้ยหูอยู่ถูกมาตรฐานบังไฟ
แล้วมาขึ้นกับจีบสาว
เมื่อยบ่
โอ้ยเนาะ
คนเนาะบาดนี้เนาะ
มาหาเมื่อคืนสอดแจ้งนี่เมื่อคืนนี่มาหาสอดแจ้งนี่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่
โอ้ยผมตรวจตาครับตรวจตรวจตาไปที่ซื้อครับเมื่อคืน
แม่อยู่มาสอง
นั่นผู้ใด
นอนบ่หลับเนี่ย
เออคุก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  ว่าไอเต็มสูบเลยว่าคุก ฮะ
เนี่ยผู้ใหญ่คือหลายแต่อันนั้นก็แม่อันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่จะโคตร เพิ่มบ้าน
เปิดประตูรถย่ำมันนั่นน่ะประตูรถเปิดราคาขึ้นเขาจะนอนทั้งหมดป้าบอกตัดไปนี่เลยตัดซื้อไปนี่เลยซื้อ
ไอบอกมันเลย
ยังไม่บอกคน
มันเท่าแล้วมันเท่าแล้ว
ไปเลยแล้วมาหันมาหาแล้วย่านแล้วย่านระวังของเราประจำมันนี่ ของเราประจำมันนี่แล้วก็ได้มาหาแม่
อ่าพี่น้อง
เอาปากเลยเด้อสิกลับเลยเด้อสิไปอาบน้ำแต่อาบน้ำ ให้น้องอาบน้ำเด้อค่ะ
ทีมงานนี่
แล้วเอาไปนี่นะเฮ็ดเบอร์เบอร์เด้อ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  โอ้ยบ่บ่บ่จะพูดกันเด้อดังเด้อเฮ็ดสิ เฮ้ยไปญาติอีหยัง เอาใจมันเออ
เออคือวันเดียวคือวันเดียว
เออผู้ใดมักเดามาเดานี่เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงนะ ตึงตึงเออมาแก่แม่เอาเฮ็ดสิก็ได้ เฮ็ดสิก็ได้ ใส่หัวใส่หัว ไปอ่ะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงนี่มันไม่ได้ อันนี้เขาอันนี้ นี่เนาะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงแต่ว่างัดขึ้นมันก็ขึ้นได้แหละเอองัดมันก็ได้ขึ้นมาขึ้นนี่ เออได้
เขาเขาเอิ้นนี่ยังครับ
เซบี้ไปว่าเป็นแล้วพี่น้อง
สินค้าโอท็อปบ่ครับ
สินค้าโอท็อปครับแมนแมน สินค้าโอท็อปแมนอยู่ครับแมนแมน
สินค้าโอท็อปปานโพ
นี่มาลึกกึกกึ๋ย
อันเจ้าบ่เคยเห็นบ่เบิ่งเบิ่งดู
สินค้าโอท็อปจากบันโพลังกาครับ สนใจติดต่อได้นะครับเรื่องบันโพลังกา
อภิมหาอาลังการ
ไปมาแบบนี้บอกมานี่ก็ได้เด้อค่ะ
ได้ใช้รถอยู่มากกว่านี่ไหม
เพราะว่าบ้านนี้บ่แม่นว่าแม่นบ้านคนละกาคนละ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ครับ เก็บแบตไว้ไลฟ์สดครับเมียน้อยบ่โจ <laughs> เมียน้อยบ่โจป้าผมจะมาเบิ่งเด้อ ซุ่มขี้เมาเมาหมู่หก เออเดี๋ยว
รถเขตบริเวณ
คู่อย่างนี้
ยายบอกเขาว่า
คู่
บอกเขาตัดตรงมาเนี่ยป้าบอกว่าบอกว่าป้าบอก
คลิปนี้ไว้สมีนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ